สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยมันวันศุกร์ จากเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับถ่ายทอดสดทางช่องทู เวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา คู่แรกนั้นก็จะเป็นโล่เงิน พักยก พี เค พบกับทนานเพชรสายรุ้งพอหลักบุญ คู่นี้พิกัดน้ำหนักก็หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นร้อยปอนด์พยัคฆ์อรุณพบกับทางด้านเพชรรุ่งแสน โอ้โหมอเตอร์นะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทย พบกับทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ พิกัดน้ำหนักคู่นี้ก็ร้อยสิบแปดปอนด์เจ้าเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยก็จะพบพบกับทางด้านเจริญเงินบุรณามวยไทย แต่ว่าเมื่อเช้านี้เจ้าเจริญเงินเกิดป่วยกระทันหัน ทางผู้จัดก็ถอนไปนะครับนำเอาทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์มาต่อยแทนพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ และคู่เอกรายการรอบนี้นะครับรอบแรกเนี่ยก็จะเป็นการชิงแชมป์ เวที ทู ฟอร์ ยู นะครับน้ำหนักพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยแปดปอนด์ ระหว่างเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยพบกับทางด้านจิ๊กซอว์นายกสร้อย เวียงยองลำพูนหรือเจ้าจิ๊กซอว์สิทธิ์ไทยแลนด์นักชกดาวรุ่งฟอร์มสุด เจ็ดแปด ไฟชนะรวดนะครับนี่เป็นรายการมวยวันนี้ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับเมื่อเช้านี้คู่แรกนั้นโล่เงินพักยก พี เค พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ก็มา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ด ขาดไป ศูนย์จุดสาม ส่วนเจ้าเพชรสายรุ้ง มา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสี่ ขาดไป ศูนย์จุดหก คนหนึ่งขาด ศูนย์จุดสาม คนหนึ่งขาด ศูนย์จุดหก คู่แรกมาขาดทั้งคู่นะเพราะว่าเป็นน้ำหนักที่ปล่อยขึ้นมา คู่ที่สองร้อยปอนด์พยัคฆ์อรุณพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ก็มาเท่าพิกัด ส่วนทางด้านเพชรรุ่งแสน มา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด คู่ที่สามเพชรพันล้านมาหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่าพิกัดแล้วก็เพชรสองแสงมาหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่าพิกัดนะครับ คู่เอกรายการวันนี้ชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ เหนือพยัคฆ์วสังประภัยมา หนึ่งร้อยแปดจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนจิ๊กซอว์ก็มา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง นะครับคนหนึ่งขาด ศูนย์จุดสอง คนหนึ่งลด ศูนย์จุดสอง แฟนคลับอย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอท พี เค สองสี่ เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับ ราคารวดเร็วจากขอบสนาม มีมวยให้ชมสดๆด้วย ราคาเปิดมาห่างกันแค่คลิกเดียวนะครับมวยเสมอไม่กิน มวยไล่ลงก็ไม่กิน เรทเปิดมาก่อนชก โดยเฉพาะช่องเจ็ดสีช่องสามเนี่ยสองวันสามวัน แฟนคลับเข้าไปดูนะครับ สมัครเข้าไปดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยนะครับ แฟนคลับก็ไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย เน้นย้ำนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย หากท่านสมัครแล้ว ไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนนะครับ อย่าลืม ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมที่จะให้คำแนะนำท่านตลอดเวลานะครับ ย้ำว่าฟรีนะครับ แล้วก็แฟนคลับที่จะเข้ากลุ่มไลน์อพรมเมืองดอกบัวนะครับ หรืออีกหนึ่งกลุ่มไลน์ก็คือครอบครัว เอส พี เค สองสี่ ซึ่งผมมีข้อมูลมีราคาส่งให้ฟรีนะครับ ทุกวันไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน ก็บันทึกเบอร์โทรเดียวกันนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ก็จะขึ้นไลน์ผมก็ทักมาบอกว่าอยากเข้ากลุ่มไลน์ครอบครัวอพรมเมืองดอกบัว ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย มีพี่น้องร่วมกันเกือบสามร้อยคน แล้วก็ครอบครัว เอส พี เค สองสี่ เดี๋ยวนี้มีสมาชิกพี่น้องในครอบครัว หนึ่งพันสองร้อย กว่าคนนะครับ ที่นี่ฟรีตลอดรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย อยู่กันแบบพี่แบบน้อง มีทีเด็ด บอกให้เล่น มีทีเด็ดแนะนำนะครับ มีข้อมูลต่างๆ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมเห็นว่าเป็นสิ่งดีๆก็เลยแนะนำแฟนคลับให้เข้าไปสมัครกัน ให้เข้าไปสัมผัสกันนะครับ ทุกวันนี้นะครับ มวยมีพลิกล็อกอยู่ตลอด ราคาหลายสิบหนึ่ง ราคาหลายหนึ่ง แล้วก็มีมวยราคาแปลกๆ มีมวยชูสวนตามความคิดของเรา สวนราคานะครับ เรามองว่าคนนี้น่าจะชนะ ราคาเป็นต่อ แต่กรรมการก็ชูสวน แต่ว่าแฟนคลับในกลุ่มไลน์ในกลุ่มครอบครัวอพรมเมืองดอกบัว เอส พี เค สองสี่ อยู่รอดปลอดภัยทุกท่าน ได้เงินได้ทองฝากลูกฝากเมียเสมอมานะครับ เพราะว่าเราเข้าตัวถูกออกตัวบังทุนอยู่ตลอด อย่างเมื่อคืนนี้ มวยคู่ที่ห้านะครับ มวยคู่แรกรอบสองหรือคู่ที่ห้ารายการ คู่แนนเล็กสิทธิ์กำนันแนนนะครับ จากเมืองศรีสะเกษนะครับ กับเลิศชัยสิทธิ์เลิศชัย มวยคู่นี้ผมก็แนะนำแฟนคลับว่าไม่น่าครบสามยก แล้วก็ให้ทีเด็ดไปที่คู่แนนเล็ก เนื่องจากมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ มีข้อมูลหลายประการ ผมก็แจ้งแฟนคลับไปในกลุ่ม บอกว่าถ้าเล่นนับนอกได้ เล่นไปเลยนะครับ มีโอกาสไม่ครบสามยก และจะเป็นโคแนนเล็กที่เป็นฝ่ายชนะน็อก เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับ สุดท้ายเขาก็นำไปสอบยอมรับว่าล้มมวยนะครับ เจ้าเลิศชัยสิทธิ์เลิศชัยล้มมวย รายละเอียดก็หลายอย่างนะครับแต่ผมยังไม่ได้เล่าตรงนี้นะครับ มาดูราคาเรทก่อนนะครับ โล่เงินเพชรสายรุ้งนะครับ เรทเปิดมาให้ทางด้านเพชรสายรุ้งเป็นต่อห้าสี่ เรทเปิดมาให้เพชรสายรุ้งเป็นต่อห้าสี่คู่ที่สองร้อยปอนด์กับเพชรรุ่งแสน ร้อยปอนด์เป็นต่อสามสองนะครับร้อยปอนด์เป็นต่อสามสอง คู่ที่สามเพชรพันล้านกับเพชรสองแสง เรทเปิดมาให้เพชรสองแสงเป็นต่อสามสองทั้งที่เพชรสองแสงมาแทน กระดูกคู่นี้ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับไม่ได้ต่างกันเพชรพันล้านก็เก๋าเกม กลับมาภาคใหม่เนี่ยสองสามไฟก็เริ่มดูดีขึ้น วันนี้เรทเปิดมาเป็นต่อสามสองจะไหลไปห้าสามเนี่ยโอ้โห แปลกนะครับ คู่ที่สี่กับคู่เอกชิงแชมป์เหนือพยัคฆ์เป็นต่อสิบเก้าเหนือพยัคฆ์ได้รูปร่างเป็นมวยผู้จัด วันนี้ชิงแชมป์เป็นต่อสิบเก้า นี่คือราคาเรทวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นโล่เงินกับเพชรสายรุ้งโล่เงินก็แข็งแกร่งอาวุธหนักแรง ทุกลูกเหมือนกันนะครับเพชรสายรุ้งก็หนักหน่วงเข่าในเหนียวหนึบช่วงนี้น่าเสียทีมงานพอหลักบุญนะครับ จากขอนแก่นเนี่ยไม่ธรรมดาเมื่อวานเนี่ยก็ชนะไปสองตัว วันนี้ขึ้นมาเป็นต่อโล่เงินห้าสี่ คู่นี้ไม่ห่างนะครับไม่ห่าง แต่ว่าผมก็ยังชอบไปที่ความเหนียวหนึบความหนักแรงของเพชรสายรุ้งเข้าไปก่อนราคางามเข้าตัวบางทุนเอานะครับ คู่ที่สองร้อยปอนด์พยัคฆ์อรุณกับเพชรรุ่งแสนโอ้โหมอเตอร์นะครับ ร้อยปอนด์นี่ซ้อมอยู่ที่สิทธิยอดธงนะครับ สามารถพยัคฆ์อรุณเป็นผู้ดูแลตัวนี้เขาในเหนียวหนึบอาวุธหลากหลายหนักแรงทุกลูกส่วนเพชรรุ่งแสงก็เข่าในล้วนๆนะครับมวยจากบุรีรัมย์ไปซ้อมอยู่ภูเก็ต วันนี้ร้อยปอนด์ดูดีกว่าฝีมือดีกว่า ร่างกายดูดีเข้าไปก่อนนะครับราคาไหลเพิ่มตัวบางทุน ผมชอบไปที่ร้อยปอนด์พยัคฆ์อรุณนะครับคู่ที่สองของรายการ ส่วนคู่ที่สามนั้นเพชรพันล้านกับเพชรสองแสงเพชรพันล้านที่ซ้อมอยู่ ค่ายเพชรนาคานะครับเป็นมวยหนักแรงทุกลูก เป็นมวยขวาแต่ตีนหน้าตัวเนี้ยเร็วนะครับออกออกได้รวดเร็วออกได้หนักได้แรง เพชรสองแสงก็เข่าในเหนียวหนึบฝีมือดี เป็นมวยที่ นอกได้ในดีนะครับวันนี้มาแทน แต่ว่าเรทเปิดมาให้เป็นต่อ จะได้เปรียบรูปร่างนิดหน่อยวันนี้นะครับ ลงทุนลองไปที่เพชรพันล้าน หน้าเสือของ จาตุนะครับจาตุประพงสว่างเนี่ยไม่ธรรมดา ทีมงานผู้จัดนี่ให้กำลังใจอยู่ตลอดนะครับค่ายนี้ เพชรพันล้านเลทเปิดมาเป็นรองหน้ารองครับต้นต้นอึดอัดหน่อยท้ายๆการเตรียมตัวดีกว่าผมชอบไปที่เพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยหน้าลงทุนรองครับวันนี้ และคู่เอกของรายการวันนี้นะครับชิงแชมป์เวที ทู ฟอร์ ยู นะครับรุ่นน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยแปดปอนด์ เหนือพยัคฆ์วอสังประภัยกับทนานจิ๊กซอสิทธิ์ไทยแลนด์เหนือพยัคฆ์เนี่ยหนักแรงทุกลูกวันนี้โอ้โหได้สูงได้ใหญ่ น้ำหนักมาดีด้วยนะครับ หน้าเสือคนจัดรูปร่างดีกว่า แข็งแกร่งหนักแรง เจอกับจิ๊กซอเนี่ยนักชกฟอร์มสดเตะขาต่อยหมัดแรงมีหมัดหนักศอกคมพลิกเกมได้ตลอด ทางทีมงานผู้จัดจัดให้ลูกน้องนะครับวันนี้ให้เอาแชมป์ ทุกอย่างดีกว่านะครับดีกว่าเว้นแต่ว่าวาสนาของเหนือพยัคฆ์จะไม่ถึงแชมป์ มีโอกาสพลาดโดนหมัดโดนศอกได้เช่นกันนะครับหมัดมวยไม่มีอะไรแน่นอน แต่ว่าถ้าไม่พลาดโดนหมัดโดนศอก เหนือพยัคฆ์ดีกว่าเยอะ เข่าในเหนียวแน่นได้สูงได้ใหญ่น่าเสือทีมงานผู้จัดวันนี้ ได้เปรียบครบวงจร ขึ้นอยู่กับวาสนาครับผมก็ยังชอบไปที่เหนือพยัคฆ์วอสังประภัยเป็นมวยที่น่าติดตามวันนี้นะครับ สรุปแล้วมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้นเพชรสายรุ้งพอหลักบุญดวงค่ายกำลังดีเข้าไปก่อนนะครับคว้าตัวบังทุนเอา คู่ที่สองชอบไปที่ร้อยปอนด์พยัคฆ์อรุณเด็กหนุ่มตัวนี้มีอนาคตหนักแรงทุกลูกฉลาดหลักเหลี่ยมดี ถ้าจะแพ้คงพลิกแพ้ท้ายๆแต่ว่าเข้าแล้วก็ตัวบังทุนเอานะครับ คู่ที่สามนะครับเพชรพันล้านเจอกับเพชรส่องแสงครับผมชอบไปที่เพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทย เด็กหนุ่มลูกศิษย์ในคาถาของจาตุ กระดูกเหล็กนะครับวันนี้เรทมาเป็นรอง หน้าลงทุนรองครับลุ้นตีนซ้ายหน้าหนักแรงรวดเร็วมีโอกาสเบียดก็ตัวบังทุนเอานะครับและคู่เอกของรายการวันนี้ ขึ้นอยู่กับวาสนาของเจ้าเหนือพยัคฆ์นะครับทีมงานจัดให้ได้แชมป์แล้วจะได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวาสนาได้เปรียบครบวงจรครับได้ใหญ่ ได้สูงได้หน้าเสือได้หนักได้แรงวันนี้ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่น เป็นงานง่ายครับวันนี้ มาดูมวยรอบสองนะครับรอบสองของศึกมวยมันวันศุกร์ถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ คู่แรกนะครับคู่แรกนั้นโล่ทองกับฮิโนกินะครับ ผมชอบไปที่โล่ทองพักยก พี เค นะครับคู่ที่สองก้องเมืองไทยพบกับทางด้านโตโต้นะก้องเมืองไทยนี่ต่อยคล้ายกับเมืองไทยหนักแรงทุกลูกลุ้นน้ำน็อกได้ด้วยนะครับ ผมชอบไปที่ก้องเมืองไทยนะครับคู่ที่สองส่วนคู่ที่สามก็คือปืนกลกับวังไพรนะครับผมชอบไปที่วังไพรแบงค์ยูโรเป็นมวยที่น่ารองวันนี้นะครับคู่ที่สามนะครับคู่ที่สี่นะครับรักสุรินทร์กับเอ็มพอหลักบุญรักสุรินทร์นี่มวยจากสุรินทร์ครับตัวเล็กนิดเดียวนะครับวันนี้เจอกับเอ็มพอหลักบุญจาก เขมรนะครับจากกัมพูชาวันนี้นักข่าวจากกัมพูชามาทำข่าวด้วยนะครับขึ้นมาวันนี้โอ้โหเอ็มสูงยาวใหญ่กว่าซ้อมอยู่ที่ ที่เขมรนะครับแต่ว่ามาเก็บตัวอยู่ที่พอหลักบุญวันนี้ได้เปรียบรูปร่าง เป็นมวยสร้างของโปรโมเตอร์ด้วยนะครับวันนี้แต่ว่าไฟต่อไปไม่รู้แต่ว่าวันนี้จัดให้โชว์ มีลุ้นนับน็อกได้ด้วยนะครับรักสุรินทร์ไม่น่าจะต้านเอ็มพอหลักบุญได้ทั้งสูงทั้งใหญ่น่าจะไม่รอดนะครับ มวยรอบหลังนี้มีโอกาสนับน็อกหลายคู่นะครับ โดยเฉพาะคู่ของก้องเมืองไทย ปืนกลเนี่ยมีโอกาสนับน็อกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนรักสุรินทร์กับเอ็มนั้นผมมองว่ามีโอกาสนับน็อก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแผลนับน็อกเนี่ยถ้าเล่นหน้าตู้ได้นะครับ ถ้าเล่นหน้าตู้ได้เล่นไปเลยนะครับมีโอกาสได้กินก่อนนี้แผลนับน็อกนะครับสองหนึ่งห้าสองได้รองทุกวันนี้ราคาเสมอก็ยังเล่นยากนะครับที่เด็ดนับน็อกของอ.พรหมเมืองดอกบัวหากินได้นะครับ ท่านี้ก็ขอกราบขอบพระคุณแฟนคลับนะครับทุกท่านที่ให้กำลังใจผมมาโดยตลอด ร่วมคอมเมนต์ ร่วมพูดคุยกันแบบสุภาพแบบเป็นมิตรและก็พี่น้องที่อยู่ร่วมใจคาครอบครัวอ.พรหมเมืองดอกบัว ให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับหอบเงินหอบทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมีย พบกันใหม่ คลิปหน้าครับสวัสดีครับ